คิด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 สนุก สนุกคิด พวกเราสนุกคิด คิดสนุก สนุกคิด คิดสนุก
สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง
สวัสดีครับเด็กๆ
พวกเราสองคนขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่รายการ
ขีดสนุก
ขี ดสนุก ได้เวลามาสนุกกับทุกๆความคิดแล้วค่ะ แท็บๆคะวันนี้เด็กๆจะได้สนุกกับเกมอะไรคะ
เกมดูใกล้ดูไกลครับพี่ฟ่อน
โอ้โหเกมนี้นะคะเด็กๆเด็กๆจะได้ดูภาพใช่ไหมคะแท็บๆ
ใช่ครับ เป็นภาพที่มีระยะแตกต่างกัน
อืมเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจตอบนะดูให้ครบเอาให้ชัวร์ก่อนแล้วค่อยตอบ และแน่นอนค่ะพวกเราสองคนไม่ได้มาเล่นกันแค่สองคนพวกเรามี
สมาชิกคิดสนุกมาเล่นกับเราด้วย
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะสมาชิกคิดสนุก สวัสดีค่ะทิชาสวัสดีค่ะขนมผิง
สวัสดีครับฟีนิกซ์สวัสดีครับเมโย
พร้อมจะเล่นเกมดูใกล้ดูไกลหรือยังคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
แล้วแท็บๆล่ะคะพร้อมจะให้เด็กๆดูภาพหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
ถ้าอย่างนั้นจะรออะไรเราไปดูใกล้ๆกันในภาพแรกเลยค่ะ
ไปกันเลย เห็นสีแบบนี้เป็นอะไรได้บ้างนะ
นั่นนะสิคะเด็กๆสมาชิกคิดสนุกคิดว่าเป็นอะไรคะ
หนูนึกถึงก้อนเมฆค่ะ
กระดาษ เอ สี่ ค่ะ
เห็นเป็นแกะอะ
ผมนึกถึงเมฆครับ
จะเป็นก้อนเมฆหรือว่ากระดาษ เอ สี่
หรือว่าแกะ
เอ๊ะ จะใช่หรือเปล่านะใช่ไหมคะแท็บแท็บ
ไว้ไปดูภาพต่อไปแล้วค่อยมาทายกันนะ
ไปดูภาพที่สองด้วยกันเลยค่ะ สีที่เด็กๆเห็นไม่ได้มีแค่สีเดียวแล้วนะคะแล้วก็เริ่มเห็นเส้นโค้งๆด้วยจะเป็นอะไรได้บ้างนะ
แก้วน้ำค่ะ
โต๊ะค่ะ
ที่ครอบอาหาร
ช้อนครับ
จะเป็นแก้วน้ำหรือว่าโต๊ะ
ช้อนหรือที่ครอบอาหาร
โอ้โหน่าสนใจทุกความคิดเลยนะคะ แต่ให้เด็กๆตอบเลยดีไหมคะแท็บๆ
ยังครับยังมีภาพให้ดูอีก
ไปดูภาพต่อไปด้วยกันเลยค่ะ
รูปทรงแปลกตาแบบนี้จะเป็นอะไรได้บ้างนะ
สมาชิกคิดสนุกของพวกเราคิดว่าเป็นอะไรคะ
นาฬิกาค่ะ นาฬิกาปลุกค่ะ นาฬิกาค่ะ นาฬิกาปลุกครับ
เด็กๆคิดว่าเป็นนาฬิกา
หรือนาฬิกาปลุก
ใกล้เคียงมากๆเลยใช่ไหมคะแท็บ
อืมใช่เลยครับ
โอ้โห งั้นเพื่อความชัวร์เพื่อความรอบคอบของพวกเราทุกคนเราไปดูภาพแบบไกลๆภาพสุดท้ายด้วยกันเลยค่ะ พอดูภาพสุดท้ายแล้วพี่ฟอนเห็นตัวเลขสิบสองด้วยแถวแถบขาคิดว่าเด็กๆตอบได้ไหมคะ
ได้อยู่แล้วครับสมาชิกคิดสนุกทุกคนเก่งอยู่แล้ว
งั้นมาตอบพร้อมๆกันนะ หนึ่ง สอง สาม
นาฬิกาปลุกค่ะ นาฬิกาตั้งโต๊ะค่ะ
และนาฬิกาปลุกหรือนาฬิกา
ตั้งโต๊ะ
เป็นคำตอบที่
ถูกต้องครับ
โอ้โหเด็กๆเก่งกันทุกๆคนเลย และนี่ก็คือเกมดูใกล้ดูไกลในวันนี้ค่ะนาฬิกาปลุกนาฬิกาตั้งโต๊ะมีหลายรูปแบบเด็กๆลองสังเกตนาฬิกาที่บ้านตัวเองดูนะคะ วันนี้ขอบคุณแท็บๆมากๆเลยนะคะที่เตรียมภาพสนุกๆมาให้พวกเราได้เล่นไปด้วยกันค่ะ
โดยความยินดีเลยครับพี่ฟอน เดี๋ยวแท็บแท็บต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับ
ค่ะวันหลังขอภาพสนุกๆอีกนะคะ
ได้เลยครับบ๊ายบายครับ
เด็กๆคะเล่นเกมสนุกๆกับแท็บๆไปแล้วนะคะต่อไปได้เวลาเตรียมดินสอกระดาษและสีเราจะมาวาดนาฬิกาปลุกแบบง่ายๆฉบับคิดสนุกกับพี่ฟอนกันต่อค่ะตามพี่ฟอนมาเลย นี่ค่ะพี่ฟอนเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว ดินสอพร้อมกระดาษพร้อมมาวาดนาฬิกาปลุกด้วยกันเลยค่ะ เริ่มจากวงกลมๆค่ะเด็กๆพยายามวาดวงกลมๆเลยนะ เอากลมที่สุดเท่าที่เราจะวาดได้ วาดโครงของนาฬิกาเสร็จแล้วแต่เด็กๆคะถ้าเด็กๆอยากได้นาฬิกาปลุกรูปร่างอื่นเด็กๆสามารถเปลี่ยนได้ตามจินตนาการของเราเลยนะ วาดวงกลมอีกหนึ่งวงที่เล็กลงมาจากวงเดิมค่ะ ถ้าใครที่เปลี่ยนรูปร่างเรียบร้อยแล้วนะ ก็วาดรูปร่างเดิมที่เล็กลงจากเดิมนิดหนึ่งค่ะ ต่อไปเรามาวาดองค์ประกอบที่ใช้ในการปลุกดีกว่าค่ะก็คือครึ่งวงกลมทั้งสองอันนี้ค่ะ แล้วก็ต้องวาดเหล็กตรงกลาง ที่เอาไว้ เคาะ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 เพื่อส่งเสียงปลุกออกมานั่นเอง จากนั้นนะคะวาดรายละเอียดให้นาฬิกานิดหน่อย แล้วก็มาเติมขาตั้งให้นาฬิกาปลุกของเราสองข้าง แล้วก็มาเติมที่หน้าปัดของนาฬิกาปลุกค่ะ เติมวงกลมเล็กๆตรงจุดศูนย์กลางนะคะแล้วก็มาแบ่งเส้นของเวลาข้างบนหนึ่งเส้นข้างล่างหนึ่งเส้นด้านข้างสองเส้น แล้วนาฬิกาของเราเนี่ยก็จะต้องแบ่งเป็นสามส่วนอีกทีนึงนะ ไม่ต้องเป๊ะก็ได้ค่ะเพราะนี่เป็นการวาดรูปเฉยๆ พี่ฟอนจะเขียนเลขสิบสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นี่เราก็จะได้ตัวเลขในนาฬิกาปลุกของเราแล้วค่ะ จากนั้นเราก็ต้องมีเข็มของนาฬิกาใช่ไหมคะเข็มยาวเข็มสั้นและเข็มวินาที เสร็จแล้วค่ะนาฬิกาปลุกของพี่ฟอนต่อไปพี่ฟอนจะตัดเส้นเพื่อความชัดเจนของภาพค่ะเด็กๆจะตัดหรือไม่ตัดก็ได้นะคะแล้วแต่เด็กๆเลยค่ะ ตัดเส้นเสร็จแล้วก็ระบายสีตามจินตนาการของเด็กๆได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆนาฬิกาปลุกของพี่ต้น โอ้โหส่งเสียงร้องด้วยขอดูผลงานของเด็กๆหน่อยค่ะ
นี่ค่ะ
นาฬิกาปลุกของเด็กๆทุกๆคนยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะของขนมผิงกับฟีนิกซ์ค่ะที่กล้าที่จะเปลี่ยนรูปร่างเป็นสี่เหลี่ยมตามความต้องการของตัวเอง เยี่ยมจริงๆวันนี้ขอบคุณสมาชิกคิดสนุกทุกๆคนนะคะที่มาเล่นเกมดูใกล้ดูไกลแล้วก็วาดรูปกับพี่ฟอนค่ะวันหลังมาสนุกกันใหม่นะคะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ เด็กๆทางบ้านคะเล่นเกมดูใกล้ดูไกลก็เล่นไปแล้ววาดรูปก็วาดไปแล้วต่อไปนะคะพี่ฟอนจะชวนให้เด็กๆทุกๆคนไปพบกับสมาชิกคิดสนุกประจำวันค่ะไปดูด้วยกันนะคะว่าวันนี้เด็กๆคนเก่งที่มาเป็นสมาชิกประจำวันเขาคือใคร
สวัสดีค่ะ หนูชื่อถิงถิง สมาชิกคิดสนุกหมายเลข หนึ่งสองเก้า ค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะ ว่าทำไมตัวอักษรบนแป้นพิมพ์ถึงไม่เรียงตัวกัน เพราะว่าในสมัยก่อนใช้เครื่องพิมพ์ดีดในการพิมพ์ ซึ่งจะมีก้านอยู่ ทำให้เวลาพิมพ์เร็วๆ ก้านมันจะขัดกัน ทำให้เราทำงานได้ช้า จึงมีการเรียงตัวอักษรใหม่ เพื่อที่จะทำให้ก้านไม่ติดขัดกัน จึงได้มาเป็นแป้นพิมพ์ในปัจจุบันที่เราใช้กันค่ะ ถิงถิงขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณสมาชิกประจำวันในวันนี้มากๆเลยค่ะ และวันนี้ก็หมดเวลาสนุกของรายการคิดสนุกแล้วค่ะเด็กๆทุกๆคน แต่ไม่เป็นไรนะคะ เพราะรายการของพวกเราจะกลับมาสนุกกับเด็กๆใหม่ที่นี่ ทุกๆเย็นวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป ทาง เอ แอล ที วี ทีวีเรียนสนุกช่องดิจิตอลหมายเลขสี่ค่ะ วันนี้พี่ฟ้อนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ